โอ้ ปิ๊กมาแล้วก่าบ่าเดี่ยวเนี่ย ฮะ กิ๋นเหล้ากิ๋นเต๊ะกิ๋นว่า อย่ามาปิ๊กไปเจ๊าปู๊น ฮักเปื้อนฮักฝูง อย่ามานอนตวยเปื้อนปู๊น อ๋อ ฮะ
ตั๋วนี้อู้อย่างไร บ้านข้ามีข้าก็ปิ๊กบ้านก่ะ โอ้ย มันเกี่ยวอะหยังกั๋น เนี่ย สะลีตี้นอนเนี่ยก็สตางค์ข้าซื้อ
อ๋อ แล้วมันเป๋นจาใด
โซฟานี่ก็สตางค์ข้าซื้อ
แล้วมันเป๋นจาใด
ทีวีนี่ก็สตางค์ข้าซื้อ
แล้วมันเป๋นจาใด
โอ้ย ไอ้มันย่อย ลูกป้อจายเนี่ย เมาเหล้าเข้าบ้านน่ะ อย่าไปกั๋ว เอาสูตรไอ้หนานนี้ บ้านเฮา เฮามีสิทธิ์กู้อย่าง ขนาดลูกบิดประตู๋เนี่ย ก็สตางค์เฮาซื้อ เฮาเปิดได้ มุ้งลวดเนี่ย ฉีกมากี่รอบละ ก็สตางค์เฮาน่ะซ่อม เฮ้ย
กิ๋นก็เหล้าก็ยา บ่ฮู้จักห่วงลูกห่วงเมีย
เจื้อหนาน ขี้เหล้ารุ่นน้อย ขี้เหล้ารุ่นใหญ่ ขี้เหล้าหัดใหม่ เมาเข้าบ้านน่ะ จะไปยอมมัน กิ๋นน่ะต้องกิ๋นอย่างราชา อดอะ อดอย่างเสือ บ่กิ๋นขี้ บ้านเนี่ยบ้านเฮา เฮาเนี่ยเป๋นคนซื้ออยู่ นี่อย่างเฮ้ย ปิ๊กมานอนบ้านเฮาบ่ได้ ไม่ใช่ว่าเมาแล้วบ่หื้อเฮาเข้าบ้าน ไล่เฮาไปนอนตี้อื่น มันบ่ใจ้เรื่องว่ะ โอ้ บ้านฮาฮาซื้อ นี่มาถามหื้อไปนอนกับเจ้าหมู่ มีทางอะกะ โอ้ย นึกว่าเฮากั๋วกะ เออ อะไร มอกเมียนะเฮ้ย โอ้ย อะไร ยุงกัดหมานี่แต่ ร้านลูกร้านลาบมีแหบป้อยังไปฮากเลือด แหมจิกั๋ว บ้านแฮนอนไหนก็ได้ อะไร ยุงกัดหมา เฮ้ย หมาห่าตี้ไหนมาหอนเนี่ยเนาะ ร้อยวันพันปี๋บ่หอน มาหอนหาป้อวันเนี่ย เฮ้ย จะละ ไป โอ้ย